สุขธรรมสวัสดีทุกท่านอันนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่สี่ในการทัศนศึกษาที่ประเทศลาวเข้าชมหอพระแก้วมรกตที่เวียงจันทน์นะทุกท่านบรรยากาศเป็นเช่นไรก็ทุกท่านได้ดูได้ชม
เข้าทางนครพนมแล้วนั่งรถ โอ้โหเป็นอาทิตย์
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย
สี่สิบคนนี้แน่นเอียดเลย
เพื่อจะเป็นการขอบคุณและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะทุกท่าน
ไปรถนะไป ลูกค้าลูกค้ามาจากพะเยาแล้วผมรอรับอยู่ที่ดานครพนมด่านคำม่วงนะครับนั่งรู้สึกว่าเขาจะมีการนั่งนั่งบอลลูน วังเวียงแต่ตอนเย็นๆเราก็เห็นบอลลูนไม่แน่ใจว่าตกหัวเท่าไหร่ไม่รู้บอลนด
อ๋อในห้างใหญ่กำลังสร้างห้างที่ประเทศลาว
ประมาณสองพันกว่าบาทบอลลูนมันก็ระทึกดีนะสองพันสามพันต่อคนขึ้นไปปุ๊บเมื่อไหร่มันจะลงมาหรือพวกจะพากูออกไปไหนก็ยังไม่รู้เลยนะขึ้นอยู่กับกระแสลมกระแสกระแสลมแรงปุ๊บมันไม่มีเชือกที่จะดึงกลับมานี่มันอาศัยแก๊สอาศัยบังคับยังไงก็ไม่รู้ลูกค้าเคยชวนขึ้นบอกไม่เอาหรอกพี่จะจ่ายค่าขึ้นแล้วจ่ายเงินให้ส่วนตัวด้วยก็ไม่เอา
อืม เออ อืม
ให้พี่ขึ้นไปสนุกกันเถอะนะครับมันน่ากลัว
เออนี่
แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดชอบท้าทายความสูงความเสียวพวกอะไรเงี้ย
ว้าวมีรถเมล์ด้วย
ก็สามารถไปได้เลยบอลลูนเดี๋ยวเราไปวังเวียงพักวังเวียงอ่ะเย็นๆ
มาแล้วถึงจะ
จะเย็นประมาณสี่ห้าโมงเย็นน่ะ
ตุลาคมหกพฤษภา
ก็จะมองเห็นละบอลลูน
ห้าพัน
นะครับผมนะฮะ
หกพันหกพัน
ก็จะมองเห็นแต่สวยบรรยากาศสวยถ้าเกิดขึ้นไปด้านบนมองลงมาลูกค้าถ่ายรูปลงให้ดูค่อนข้างสวยบอกตื่นเต้นไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ที่
พี่ก็จะขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วพี่ก็ไม่เอามันน่ากลัวเพราะลมข้างบนมันแรงวูวูวูแล้วมันบังคับถูกไม่ได้เจบังคับบอลลูนเนี่ยเป็นไงตุรกุงตุรกีเห็นไปกันไปก็ไปนั่งบอลลงบอลลูนอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเยอะแยะมากมาย
ให้จับตัวอยู่
ว่ามากับวิเชียรทราเวลนะคะ ไม่ต้องเอาปี้ไกด์ปี้ให้แล้ว ปี้ก็คือตั๋วเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปชมด้านใน เดี๋ยวนิมนต์หลวงพี่และโยมเนาะก็คือถ่ายภาพหมู่
เนาะคณะสงฆ์ไทยมาเที่ยวที่ประเทศลาวเนาะในส่วนนี้ก็จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์เนาะก็ที่ประเทศลาวกันนะในส่วนนี้ก็พระพุทธเจ้าก็ก็กำลังเข้ามานะในบริเวณวัดเก็บภาพคนนี้ก็จะถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็จะมีการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน
ก่อนแล้วค่อยโยมนั่ง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเฉพาะพระ
เดี๋ยวนิมนต์นิมนต์หลวงพี่เลยครับ
อ่า
อ่าถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกการนี้ก็กำลังก่อนชมโบราณสถานนะก็ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกกันก่อน
หลวงพ่อใหญ่
แล้วก็นะพระคุณเจ้า หอพระแก้วนี่หอพระแก้ว ก็จะไปชมหอพระแก้วเนาะ ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะสปป.ลาวนะ ซึ่ง เป็น พระแก้วคู่กับพระบางนะ แล้วก็เราไปดูหอพระแก้วกัน ญาติโยมจากเมืองไทยมากันเยอะอันนี้
ไทยมา ก็พูดไม่เต็มที่กับพระแก้ว
<laughs> อันนี้ก็หอพระแก้ว หอพระแก้วนครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาว นะทุกท่าน เป็นพระโบราณ พระโบราณ <laughs> เก็บบรรยากาศ ตอนนี้ก็พระคุณเจ้าและญาติโยมกำลังขึ้นชม หอพระแก้วไหว้พระเนาะ หอพระแก้ว แล้วก็ หอพระแก้วมรกตนะ แล้วก็เป็นหอที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตในสมัย โบราณกาลนะก่อนที่จะ ได้อัญเชิญประดิษฐานที่ประเทศไทยเนาะ ทุกท่านแล้วก็ตกแต่ง ประดิษฐานที่ได้อย่างสวยงาม นี่บรรยากาศบริเวณ หอพระแก้วมรกตที่นครหลวงเวียงจันทน์ แล้วก็ของ เก่าของโบราณ ที่เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูได้ศึกษาได้เรียนรู้ ประวัติศาสตร์เนาะ ประวัติศาสตร์ เดินดูเดินชม หอพระแก้ว ที่เมือง นครหลวงเวียงจันทน์เนาะเวียงจันทน์ แต่ว่าด้านบนนะก็เป็นที่ประดิษฐาน พระแก้วมรกตนะ แต่ก็ห้ามถ่ายรูปเราก็ถ่ายได้ เฉพาะรอบนอกด้านนอกนะ ในโอกาสที่ได้มา เที่ยวชมเนาะศึกษา ประเพณีวัฒนธรรมการบ้านการเมืองที่ ประเทศลาวที่ประเทศลาว นะทุกท่าน ส่วนนี้ก็ ให้ท่านได้ดูได้ชมกันเนาะ ถนนหนทางเดินก็ยังเป็นอิฐ แดง ปูเป็นน่าจะเป็น ของบูรณะใหม่นะทุกท่าน ก็ดูไม่นานดูไม่เยอะ เวลาในการดูถ้าจะดูศึกษาดูจริงๆ ก็ใช้เวลานาน นะเพราะว่าด้านบนก็ ห้ามถ่ายรูปด้วยเนาะทุกท่าน เก็บบรรยากาศหอพระแก้ว ให้ท่านได้ดูได้ชมกัน โอ้นี่ที่ผลิตไหหินบ่ อ๋ออนุสรณ์สถานไหหิน
เขาเจ้าบ่มีงบประมาณ
<laughs> โอ้ของเก่า ต้นไม้แกะสลักนะเป็นไดโนเสาร์เป็น ปราสาทราชวังเป็นต้นไม้ อันนี้ก็เป็นภาพวาดระบายสีพุทธศิลป์ โอ้สวยงามสวย โอ้นี่ฝีมือสร้างวาดบ่วาดรูป <laughs> โอ้ งามงาม โอ้ <laughs> หอแก้วหอศิลป์ เก็บภาพเนาะหอพระแก้ว ซึ่งเป็นหอประดิษฐานพระแก้วมรกตเมื่อสองร้อยกว่าปีที่ผ่าน มาเกือบสองร้อยปีแต่ว่าเนาะ โดยเหตุการณ์บ้านเมืองนะก็ อันนี้ก็ไม่เล่าเนาะ ให้ดูเนาะหอที่ประดิษฐานพระแก้วมรกต <laughs>